ดี๋ยวก่อนเอาใหม่เอาใหม่อ่ะสวัสดีครับใหม่
สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิว ไอแพด ใหม่กันนะ นี่ อันนี้แม่ซื้อมาอันนี้พ่อซื้อมาให้ใหม่นะ นี่ มันมันมีอันนี้สีขาวๆมันเลื่อนไปตรงนี้แล้วก็กดข้างบน แล้วก็ศูนย์สามสองห้าสามศูนย์
บอกรหัสด้วย
นี่ มีอันนี้ด้วยที่คุย เอ ไอ
อือฮึ เรียกอะไรจิมินายปะ
จิมีนไอก็ มันมันไปเปลี่ยนเป็นผู้ผู้ชายเลย
อ่าถ้าผู้ชายก็จิมินายถ้าผู้หญิงก็จิจิมินี่
ใช่ถ้าจริงหนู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 ชอบผู้หญิงอ่ะ
โอเค
แล้วก็มีอันนี้ด้วย นี่ แล้วจริงอย่าเลือกดูเนี้ย นี่ทำแบบนี้ก็ แล้วก็กดไปทางนี้ก็ได้ เนี่ยถ้าสิ่งเร็วๆมันมีคนซื้อใช่ไหม นี่อันนี้เหมือนเดิม ก็ติดเป็นสายลุง นี่สายลุง
ไหน โอ้ยไม่มีใครเขาใช้หรอกอันเนี้ย มันไม่สวย
มันมันสวยเป็นสายลุงอันนี้อันนี้มีคนใช้ไหม
มีครับ
ไม่รู้ แต่ที่ก็มีอันนี้มีคนใช้ไหม
ไม่มีหรอกมันเบี้ยว
มันเบี้ยวแล้ว
ครับ
แล้วอันนี้แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้มีคนใช้ไหม
ไหนว้ายอันนี้ยิ่งมีคนใช้เลย
อืม
น่ากลัวมาก
มีคนใช้เหรอ
ไม่มีหรอก
มีมีคนใช้เอกอันเดียวเลยไหม เดี๋ยวนี้
พอยัง
ยัง
พอยังมันนานแล้วมันนานแล้วคลิปมันยาวแล้ว
คลิปมันมันยาวไปถึงตรงนี้ นี่เป็นหนูเอง อันนี้เป็นหนูเอง อ๋ออันนี้ดูดูเบี้ยว หนูดูหอม
พอยัง พอยัง
ยัง
คลิปมันยาวแล้ว ปิดคลิปเถอะ
อืม แล้วก็แล้วโอ้ไม่ไม่
เธอก็ไปเรื่อยเลย
แล้วก็แล้วแล้วก็มันยังมันยังมี YouTube ด้วย
อืม
นี่ ตัวสิบเอ็ดนะ
อืม
เป็นตัวสิบเอ็ด
เดี๋ยว ไอแพด สิบเอ็ด
ไอแพด สิบเอ็ดนี่มันยังมีอันนี้ด้วย ดูให้ดูเรื่อง
ไหนล่ะ
มีนี้ด้วยไม่มีเกม
อืม อืม
แล้วก็ มีอันนี้ด้วย แล้วก็
ด้วยไม่ใช่รวย
แล้วก็กดไปทางนี้ก็ละ iPad ใหม่ ต้องเราทำแบบนี้มันจะมีอันนี้ เดี๋ยวต้องกดไปทางนี้ก็ได้ เขียว มีรหัสอันนี้ด้วย ก็ยังมีอันนี้ด้วย
เครื่องคิดเลข
ขีดเลขของแม่ ของแม่นี่ไม่เอาไว้ใช้ใช่ไหม
พอแล้วลูกมามามานั่งลงปิดคลิปเถอะ
อ่ะ วันนี้เราต้องขาขาลาไปก่อนนะกดไลค์กับกดแชร์ให้ Knombee วินาต่อประกายด้วย กดกระดิ่งด้วย แล้วไปก่อนบ๊ายบายแม่บ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย